ลูกค้าขอใช้สิทธิ์ถอนความยินยอมทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย
ไฟล์ไหนจะบ้าตายอยู่แล้ว ไฟล์อยู่ไหนนะ
เอกสารอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ ข้าคือนางฟ้าผู้พิทักษ์ข้อมูลส่วนบุคคล
เดียน ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยดูแลและคุ้มครองข้อมูลอันมีค่าของท่านให้ปลอดภัย ระบบนี้จะช่วยองค์กรจัดการความยินยอมที่ท่านมอบให้ และที่สำคัญที่สุด หากท่านต้องการใช้สิทธิ์ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการขอเข้าถึงข้อมูล ขอแก้ไข หรือขอลบข้อมูล ท่านสามารถยื่นคำขอผ่านระบบนี้ได้ทันที
ท่านสามารถติดตามสถานะคำขอของท่านได้ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างโปร่งใส และเป็นไปตามกฎหมาย ให้นางฟ้าและระบบนี้ช่วยดูแลท่านนะคะ